สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEY Auto Import Channel นะฮะกันอีกแล้วนะฮะวันนี้อย่างที่แจ้งไปแล้วเมื่อวานนะครับ ตามนัดหมายตรงเวลาเป๊ะเลยคือ สี่โมงเย็นวันนี้กับการรีวิวนะครับอย่างละเอียดกับเจ้า Cayenne นะครับ Porsche Cayenne Coupe คันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าในไทยเนี่ยนับนับคันได้เลยนะครับเท่าที่อ้นเห็นผ่านตานะ บอกเลยคันนี้สเปคนี้นะ มีไม่ถึง สิบ คันนะครับ คันนี้เป็นรุ่น Lightweight ครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะฮะว่าเป็น Lightweight นะฮะ คำว่า Lightweight คืออะไร คือเป็นตัวที่ set up นะครับ ตัว ชุด Exterior Carbon Part และก็ Interior Carbon Part นะครับ ส่งผลทำให้ในรุ่น Lightweight นะครับ มีน้ำหนักที่เบากว่ารุ่นปกติถึง สามสิบสอง กิโลกรัมกันเลยทีเดียวนะครับ และในคันนี้ถือว่าออปชันเนี่ยยัดกันมาแบบเต็มๆ เอาเป็นว่าตอนออกรถป้ายแดงนะครับ กับเจ้า Lightweight คันนี้เนี่ยต้องมีการร่วมร่วมเกือบ สิบ ล้านนะครับ แต่วันนี้นะครับสนนราคาเนี่ยอยู่แค่หกล้านเก้าเก้าเท่านั้นเองนะครับ อันนี้พูดราคาตั้งแต่ต้นคลิปนะครับเอาละฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับว่าในตัว Lightweight คันนี้เนี่ยมีออปชันอะไรที่โดดเด่นกันบ้างนะครับ อันดับแรกครับ มาด้วยสี Crayon นะฮะ อ่านี่ฮะสียอดฮิตของ Porsche นะครับ อันดับที่สองนะฮะไฟหน้าเป็นแบบ พี ดี แอล เอส Plus แอล อี ดี Matrix นะครับ จะเป็น แอล อี ดี Matrix แบบนี้นะครับ และก็มาด้วยชุด part แต่งนะครับ เรียกว่า Sport Design รอบคัน พร้อมกับสีที่เรียกว่า Black Satin นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นนี้ชิ้นนี้ แล้วก็กระจังหน้า grille หน้าตรงนี้เป็นดำด้านทั้งหมด และมาด้วยระบบ safety นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ รอบคันนะครับ พูดกันถึงด้านหน้าแล้วขออนุญาตนะครับ ให้ข้อมูลเรื่องของสเปคของเครื่องยนต์เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ คันนี้มาด้วยเครื่องยนต์นะครับ วี หก สามพัน ซีซี twin turbo นะครับ แรงม้านะครับ รีดกันมาได้ดีสุดอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้า เป็นแรงม้าเครื่องยนต์รวมกับมอเตอร์นะครับ แล้วก็ศูนย์ถึงร้อยทำกันได้ดีอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง วินาที top speed ซัดกันไปเลยครับ สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง และคันนี้เป็นรุ่น Plug-in Hybrid ดังนั้นนะครับ หนึ่ง Charging นะครับ สามารถวิ่งเฉพาะแบตเตอรี่เพียวๆ ด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยได้ถึง สี่สิบสี่ กิโลกันเลยทีเดียวนะครับ และเมื่อวิ่งด้วยระบบน้ำมันและระบบไฮบริดรวมด้วยกันนะครับ สามารถนะครับทำตัวเลขอัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยได้ดีสุดอยู่ที่ สามสิบแปด กิโลลิตรกันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าประหยัดมากๆ เอาละครับ <coughs> เรามากันต่อนะ ใน Sport Design Package เนี่ยก็จะมาด้วยคิ้วซุ้มล้อด้านข้างด้วยนะครับ เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกัน และในล้อของเจ้า Lightweight นะครับ ก็จะเป็นล้อขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ เป็นลาย จี ที นะครับ ซึ่งคำว่าลาย จี ที หมายความว่าล้อตัวนี้มันจะเป็นล้อ standard อยู่ในรุ่นของตัวเทอร์โบแล้วก็ในตัว Cayenne จี ที นะครับ ในคันนี้เนี่ยมีการ config ล้อตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นล้อ forged ด้วยน้ำหนักเบานะครับ สีออกเป็นสี black satin เช่นเดียวกันนะครับ <coughs> และเจ้าของเดิมคันนี้นะฮะเพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่ซะด้วย สี่ เส้นกันเลยทีเดียว ย้ำนะครับ ยี่สิบสอง นิ้วได้ยางใหม่ด้วย สี่ เส้นนะครับ เอาละฮะ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมหลังคาของ Lightweight จะเป็นหลังคาแบบคาร์บอน นี่คือคาร์บอนเลยที่ทำให้น้ำหนักมันเบาลงนะครับ นี่คือคาร์บอนเลยนะ และคิ้วกระจกนะครับจะเป็นดำเงา นี่ค่อนข้างหล่อนะครับ มือจับเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็กุญแจเป็นแบบตัว keyless entry นะครับ และประตูนะครับ เป็นประตูแบบ soft close นะครับ ประตูดูดนะ อ่ะไล่กันมาครับ ยาวกันมา ด้านท้ายนะครับ จะมีเพิ่มเติมทั้งหมดอยู่ สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือตัว ducktail หรือบางคนเรียกว่าสปอยเลอร์หลัง ตรงนี้ปกติแล้วจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ คันนี้config เป็นสีดำเงาเพิ่มขึ้นมานะครับ ปลายท่อนะครับ ปลายท่อเป็นดำดำดำเงานะฮะคู่นะครับ มาพร้อมด้วยระบบเรียกว่าตัว Sport Exhaust ก็คือปรับเสียงท่อได้นั่นเองนะครับ และคันนี้ยังมีเพิ่มตัวคาร์บอนตรง diffuser เพิ่มเติมนะครับ มาใกล้ๆเลยเห็นกันเต็มๆ อันนี้คือ config มาเพิ่มนะ ถือว่าคันนี้ยัดกันมาแบบจุๆเลย เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในเพิ่มเติมกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ ในรายละเอียดเพิ่มเติมเปิดมานะ เบาะก่อนแล้วกันนะครับ เบาะเป็น sport seat นะครับ เป็นตัว สิบแปด ทิศทางนะครับ และ วัสดุนะครับของตัวเบาะเนี่ยจะมีวัสดุอยู่สองตรงส่วนด้วยกัน เห็นไหมครับ วัสดุที่อยู่ตรงกลางของตัวเบาะ เราเรียกกันว่า Racetex Racetex เป็นวัสดุที่ออกแบบใช้กับเบาะรถที่เอาไว้สำหรับแข่งในสนามนะครับ และข้อดีของตัว sport seat เนี่ยมันจะค่อนข้างโอบหลังกระชับมาก ๆ เลยนะครับ เครื่องเสียงคันนี้มาด้วยเครื่องเสียง Burmester ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของตัว Porsche นะครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ภายในยังมีการ config เรียกว่า Carbon Interior Package มาด้วยนะฮะนี่ฮะจะมีส่วนนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนชิ้นตรงกลางนะครับอ่าไหนๆดูแล้วดูที่พวงมาลัยนะครับ เห็นวัสดุของพวงมาลัยไหมฮะ นี่คือ Alcantara นะครับ config มาเพิ่มนะครับ พร้อมด้วยหลังคา Alcantara นะครับ ไม่แน่ใจว่าตากล้องสามารถซูมเห็นไหมนะครับ แสงแสงได้หรือเปล่า หลังคาเป็น Alcantara ทั้งหมดนะครับ และหน้าแผงหน้าปัดด้านบนของคนขับนะครับ มีส่วนที่เรียกว่า Head Up Display นี่ฮะ อยู่ตรงนี้ นะครับ Head Up Display ก็คือแสดงข้อมูลของการขับขี่ทุกอย่างนะครับ อยู่ที่หน้าจอ เอาละครับ เดี๋ยวเข้าทางด้านซ้ายเลยนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะ มีอะไรกันบ้างนะครับ เปิดมา นี่ครับ อย่างที่แจ้งมาแล้วนะครับ Carbon Interior Package ก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างหรูและก็สปอร์ตลงตัวมากๆ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของหน้าจอกัน นะครับ เห็นไหมหน้าจอ พี ซี เอ็ม เนี่ยเปิดมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยคำว่า Exhaust System ตัวนี้คือเป็นตัวปรับเสียงท่อนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ปรับแอร์นิดนึงแอร์ดังไป อ่ะโอเค นะ แล้วก็ wing หลังเนี่ยสามารถยกได้ manual ได้นะครับ อันนี้อ้น manual ทิ้งไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นมีอะไรเพิ่มเติมเราต้องมาดูที่ Assist นะครับ ใน Assist เนี่ยก็จะบอกเลยคันนี้คือมีระบบ Surround Assistance มี Lane Change โอ้โห มี Lane Change ด้วยนะ ออปชันถือว่ามาแบบเต็มเหนียวกันเลยนะฮะ เอาละครับ แล้วก็ Sport Monocoque นะครับ หลังคาโอ้โห Alcantara เนี่ยมันเนียนดีจริง ๆ เลยนะ เอาละฮะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังครับ เบาะหลัง เปิดประตูมา อันดับแรกเลยคือตัว Electric Sunblind อ่า เปิดกันดูเลยฮะม่านหลังนั่นเองม่านหลังไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็น option เพิ่มนะครับ และก็ แอร์เป็นระบบดิจิตอล four zone นะครับก็คือปรับอัด เป็นระบบดิจิตอลแล้วทั้งหมดนะครับแล้วก็เห็นไหมครับว่าตัวเบาะของตัว sport seat เนี่ยหัวเบาะเนี่ยมันจะเป็นชิ้นเดียวกับตัวพนักแผ่นหลังนะครับซึ่งจะทำให้ เวลาเราขับด้วย ทางไกลหรือความเร็วสูงเนี่ยมันจะค่อนข้างกระชับหลังค่อนข้างดีนะครับตรงนี้ <coughs> นี่ฮะเนื้อ รายละเอียดของ ตัว Racetex เนาะเป็นผ้า Racetex ก็คือเวลารถสนามเนี่ยเขาขับกันยาวๆเนี่ยตัว Racetex เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของระบายความร้อนที่ดีกว่าหนังแท้นะครับตรงนี้ค่อนข้างดีและก็ไม่ไม่อมฝุ่นเหมือนพวกแบบเบาะผ้านะทั่วไปนะครับเพราะชื่อเขาบอกอยู่แล้วว่าเป็น Racetex แล้วก็นี่ฮะ belt belt เป็นสีเคยอนนะครับอันนี้ config มาเพิ่มนะครับอ่าโหคันนี้ถือว่า จัดเต็มเหนียวจริงๆนะครับเอาละฮะเราไปดูราคาแล้วก็ไปดูเงื่อนไขกันนะครับว่าคันนี้ มีรายละเอียดอย่างไรเพิ่มเติมนะ สวยๆเลยนะครับคันนี้ เอาละฮะ ย้ำนะครับว่าคันนี้เป็น Cayenne E Hybrid Coupe นะครับ รถเนี่ยออกปลายปี สิบเก้า จดทะเบียน สองพันยี่สิบ นะครับ หรือจะเรียกว่า สองพันยี่สิบ เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ราคาถ้าออกป้ายแดงนะครับในสเปคนี้อันดับแรกเลยบอกก่อนว่าถ้า config ใหม่นะครับใน option Lightweight ต้องรอรถกันประมาณ หนึ่ง ปีแน่นอน อันนี้คืออันดับที่ หนึ่ง อันดับที่ สอง นะครับ ราคาถ้า config ใหม่ผมบอกได้เลยครับ ราคาเบียด สิบ ล้านแน่นอนนะครับ แต่วันนี้นะฮะคันนี้พร้อม พร้อมเลยนะครับ ใครไม่อยากรอรถนานและอยากได้ราคาที่ถูกกว่ารถป้ายแดง เยอะๆ คันนี้คือเหมาะมากนะครับ สนนราคาเพียง หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ประหยัดเงินกันไปหลายล้านเลยนะครับ และวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเอง มือเดียวด้วยนะนะครับ ดาวนะครับเพียง หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ดสิบสอง งวดตกงวดละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามร้อย สามสิบ บาทเท่านั้นเองครับ ใครสนใจคันนี้ โทรฮอตไลน์เลยดีกว่านะครับ เพราะสเปคแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ กับเบอร์ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 และเบอร์ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 ฮอตไลน์สองเบอร์นี้นะครับ หรือ add ไลน์นะครับ แอท เอ อี วาย Auto ครับ เอาละครับ ช่วงท้ายนะครับ พาเชิญชมอีกรอบหนึ่งนะครับ กับรายละเอียดของตัวรถนะครับ มีใครเข้ามากันบ้างนะฮะ ใครเข้ามาทักทายกันนะครับผม รถสเปคดีๆนะฮะไม่ได้มีมามาบ่อยๆนะสเปคนี้นะฮะ ขออนุญาตทักทายนะครับ นะฮะ ใครเข้ามากันบ้างนะ มีใครเข้ามากันบ้างครับ สวัสดีคุณฮัตเต๋านะครับสวัสดีคุณ พานิพานิตินะครับสวัสดีครับคุณชัดชัยนะครับคันนี้หล่อเท่มากๆแล้วก็บอกพี่ชัดชัยนะฮะว่าสเปค Lightweight เนี่ย คือหายากมากๆหรือถ้าเกิดเราไปออกสเปคธรรมดาแล้วมาแต่ง Lightweight เนี่ยเฉพาะล้ออย่างเดียวเนี่ยล้อยี่สิบสองล้อฟอสนะผมว่าต้องมีประมาณ เฉียดเฉียดหก หกเจ็ดแสนนะครับเฉพาะล้ออย่างเดียวนะครับแล้วก็คันนี้ยังได้ wrap สติกเกอร์ใส่มาทั้งคันมูลค่าร่วมแสนห้าหมื่นบาทซะด้วยนะครับเอาละฮะก็วันนี้นะครับจบไปอีกหนึ่งคันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ขอเบรกหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวพี่เอ๋ไปส่งมอบรถที่ต่างจังหวัดแล้วก็เจอพี่เอ๋พรุ่งนี้หนึ่งวันแล้วก็กลับมาเจออ้นในวันจันทร์อีกรอบหนึ่งนะครับก็ยังอยู่กับพอสเช่นเดียวกันวันจันทร์จะมีเคแมนนะครับ เก้าแปดเจ็ดจุดสอง เป็นรถสายคลาสสิกครับก็ ยังไงเจอกันนะครับฝากติดตามกันด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางการสื่อสารด้วยนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีฮะแล้วเดี๋ยวเกิดเจอกันไลฟ์หน้ากับ AEY Auto Import ครับบ๊ายบาย